ใครที่กำลังจะแต่งห้องโทนสีฟ้าแต่ยังไม่มีไอเดีย คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก็สำหรับโทนสีฟ้าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย จะเป็นโทนสีที่ได้รับความนิยมในการตกแต่งห้อง จะเป็นโทนสีที่เป็นเหมือนกับเปลือกผลบลูเบอร์รี่นะครับ ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเฟดมาเป็นสีม่วงตอนที่มันสุกแล้วนะครับ ก็ลองดูภาพ insert ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างเผื่อจะเกิดไอเดียในการตกแต่งห้องของคุณได้นะครับ คลิปนี้ก็ถ้าเกิดชอบฝากกดหัวใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ